วันนี้ชัดเจนยังคะว่าจะไปพรรค
เอาจริงๆแล้วมันชัดเจนนานแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความมารยาทคือเราแค่ว่าเพื่อนบางท่านเนี่ยยังสังกัดพรรคการเมืองเดิมอยู่ซึ่งก็เป็นสสเขตแต่จริงๆเราหารือกันมาหมดแล้วเมื่อวัน เมื่อเร็วนี้เราก็เพิ่งไปไปไป ประชุมไปคุยธุระ หารือที่พรรคภูมิใจไทยนะครับต้องกราบเรียนว่าผมเอง กับทีมงานผู้ใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็ท่านเลขาพรรคนั้นโดยส่วนตัวรู้จักรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า จริงๆแล้วแท้จริงก็คือบ้านเราอยู่ติดกัน มานาน ความผูกพันแล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นการทำงานร่วมกันตั้งแต่ผมได้รับโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีตอนสมัยรัฐบาลลุงตู่ตอนนั้นน่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วเราทำงานโควิดมาด้วยกัน เรารู้ว่าท่านเป็นคนทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและคนมีฝีมืออันนี้สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักที่สุดคือประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็ไม่มีเรื่องประโยชน์ตัวเองนะครับ ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้เข้าใจว่าขอพูดอย่างชัดเจนเลยว่าผมเอง เดี๋ยวเร็วๆนี้นะก็ทีมงานที่เป็นแกนนำของแต่ละจังหวัด ก็จะไปสมัครพรรคภูมิใจไทย